สวัสดีค่ะพบกับช่อง Fit Food แล้วก็ส้มโอนะคะ เมนูวันนี้เราจะมาทำอาหารนึ่งแบบยัดไส้นะคะ เมนูพริกหยวกยัดไส้ไก่สับค่ะ ก็จะใช้พริกหยวก 200 กรัมนะคะ ประมาณ 10 เม็ดค่ะ ก่อนอื่นก็นำไปล้างให้สะอาด พริกหยวกก็จะมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ทั้งช่วยขับลม แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ บำรุงเลือด บำรุงหัวใจ แล้วก็ยังช่วยย่อยอาหารอีกด้วยค่ะ เราก็จะตัดที่ขั้วของพริกไม่ให้ขาดนะคะ แล้วก็ผ่าตามยาวค่ะ แกะเอาเมล็ดออกให้หมด พอแกะแล้วก็นำไปล้างน้ำอีกครั้ง ก็จะช่วยให้เม็ดพริกที่เหลือหลุดออกได้ง่าย แล้วก็ไม่แสบมือด้วยค่ะ หั่นซอยต้นหอม1ต้น แล้วก็กระเทียมจีน3กลีบค่ะ หั่นไส้กรอกให้เป็นสี่เหลี่ยมเต๋าเล็กๆนะคะ วันนี้ใช้1ท่อนค่ะ เพิ่มคุณค่าจากธัญพืชนะคะ ใส่เมล็ดฟักทองอีก2ช้อนชา แล้วก็เตรียมไก่สับอีก150กรัมค่ะ ส่วนผสมครบแล้วก็เตรียมนำลงไปผัดนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืช พอน้ำมันร้อนก็ใส่กระเทียมผัดให้หอมๆค่ะ ใส่ไก่สับผัดจนไก่สุกนะคะ ใส่ไส้กรอกตามด้วยเมล็ดฟักทองแล้วก็ต้นหอมซอยค่ะ ปรุงรสด้วยซอสถั่วเหลือง1ช้อนโต๊ะ พริกไทย1ช้อนชา น้ำตาลทราย1ช้อนชา ผงปรุงรสไก่1ช้อนชา แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ เราก็จะได้ไก่สับทรงเครื่องนะคะ สูตรนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ นำเครื่องที่ผัดใส่ลงไปในพริกหยวกจนเต็มนะคะ ทำไปจนครบทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็เรียงใส่หม้อนึ่ง นำไปนึ่งในน้ำเดือดนานประมาณ10นาทีค่ะ เราก็จะได้พริกสอดไส้นะคะ จัดใส่จานพร้อมรับประทานค่ะ ตัวพริกเนื้อนิ่มนะคะ ทานอร่อยมากๆ จะเป็นอาหารว่างหรือเป็นกับข้าวก็ได้ค่ะ เมนูพริกหยวกสอดไส้ยังไงลองทำทานกันดูนะคะ แล้วฝากติดตามเมนูใหม่ๆของช่อง Fit Food ด้วยนะคะ ครัวเล็กๆที่บ้านทำทานง่ายๆ by Fit Food ขอบคุณมากค่ะ